เบิ่งโอ้ยพี่น้องพูให้พี่น้องเบิ่งสบายดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกคนมาอีกแล้วพี่น้องมาพ้อกันคือเก่า มาพร้อมกับสายฝนพี่น้องวันนี้ฝนตกลิ้นตั้งแต่เมื่อคืนนี่เลยยังบ่ทันสุดยังบ่ทันเซา มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ด อุปาลูกคอกพี่น้องเนี่ย พอดีเมื่อคืนนี่ฝนตกลิ้นไปลักปลาแฮ่ บ่แม่น ไปซื้อมาแต่ตลาดพี่น้อง นี่ ได้ปลาลูกคอกมางามงามพี่น้องเอ้ย ลูกปลาค่ออะไรลูกปลาช่อนนั่นแหละงามพี่น้องเฮ็ดไปช่วยอยู่พู้น อันนี้ก็คือผักเฮาสิเตรียมมาใส่เตรียมไว้เบิดเลยพี่น้องเอ้ย มี เดี๋ยววางไว้ก่อน มีหน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้มนี่มาแทนส้มแล้วก็ ผักหอมแล้วก็ บักพริกดิบเฮาสิเอามาจี่เฮ็ดตำแจ่วพริกดิบ แล้วก็มีผักอีตูนี่ใบนางรักนั่นแหละผักอีตูนี่ ใส่ลูกโดดนำ มีหอมแดงนำเดี๋ยวเฮาสิมาปรุงให้เบิ่งพี่น้อง พี่น้องเฮาสิมาปรุงกัน เครื่องเฮานี่ใส่เรียบร้อยแล้ว เสียงฝนดังนี่เด้อพี่น้องเอ้ย ฝนตกริน ก่อนอื่นเฮาสิใส่ปลาไปเลยนี่ สิใส่ไปเลย ใส่ไปแล้วก็ ใส่เครื่องปรุงมันใส่น้ำปลาจักหน่อยหนึ่ง เครื่องปรุงบ่หลายพี่น้องเอ้ยมี 2-3 อย่างใส่แป้งนัว นี่ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับ ขาดบ่ได้นะปลาแดกเฮานี่แหละมักแฮง โอ้มันพริกดิบเฮาก็จี ขั้นตอนต่อไปเฮาสิมาคนเข้ากันพี่น้องเพราะว่า คันเฮามาปรุงตอนนี้น่ะมันสิเข้าเนื้อเข้าหนังคันเฮา เอาไปค้างใส่หม้อใส่ไฟแล้วแหละเฮามาปรุงทีหลังน่ะเฮาไปคนน่ะเนื้อปลามันสิเละเบิดพี่น้องเอ้ย มันสิมุ่นอุ้ยปุ้ยเลย เฮาก็เลยต้องมาปรุง ก่อนเอาไป ค้างไฟพี่น้องเอ้ย โอเคซีมเบิ่งก่อนพี่น้อง แกะเบิ่งได้นี่ซีมเบิ่ง นัว สุดยอดเลย เฮาสิใส่ใบมะกรูดนำพี่น้องเพื่อความหอม โอเคเรียบร้อย ข้างกันเลยพี่น้องเลย โอเค หาจะข้าวหนึ่ง แป๊บเดียวเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยปลา มันสุกง่ายอยู่แล้วบ่ยาก ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่เลย ฝนตกเฮาก็บ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนเฮาก็เฮ็ดคลิปคือเก่าพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาหาก็เปิดช่อง YouTube ใหม่ต้องขยันหมั่นลงคลิปบ่อยๆมันจังสิ ผ่านกฎเร็วๆ จังใดก็ฝากสนับสนุนเฮาเด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดติดตามช่องฝากสนับสนุนเป็นกำลังแรงใจให้หน่อยเด้อเป็นช่องน้อยๆหาก็เปิดใหม่พี่น้อง เบิ่งเด้อ โอ้หอมเตะดังมาหินๆเลยพี่น้องเอ้ยไง เบิ่ง อ๋อ สุกเลยล่ะพี่น้องเอ้ย ไปหาบอลกินกันเลยเฮาบานนี่ หาบอลกินได้ล่ะ เฮามากินอยู่ห้องมื้อนี้เพราะว่าข้างนอกมันบ่ไหวเสียงมันแห้งขนาดเสียงฝนอู้ฟังบ่รู้เรื่องเลย ฝนตกนำมาอีกแล้วอย่างหนักเลย โอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ย หอมเตะดังมาหินเลย ใส่กับแจ่วพริกดิบมื้อนี้นะ อ๋อพี่น้อง ผักเขาก็มีแครอทลวก แล้วก็มะแข้งมะเขือพวงแล้วได้มะอื้อพี่น้องมะอื้อหรือฟักทองแหละ มะอื้อมันมาหนึ่งกับ ผักก้านจองมาหนึ่ง ผักก้านจองแบบหนึ่งแล้วก็แบบสด นี่แจ่วพริกดิบเฮา สุดยอดเลยแหละพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อ นี่เอาไว้อย่างนี้ละ ข้าวเหนียวคือเก่า ข้าวเหนียวปลาไว้ข้างล่างเนาะ ข้างนอกมันนั่น ฝน มันแห้งพี่น้องเอ้ยเลยเขามากินอยู่ในห้อง ว่า ผักกระตก นัวครับ เบิ่งเป็นจั่งใด สุดยอดเลยพี่น้อง ใส่หน่อไม้ส้มมันนัวที่บาดนี่พวก ยังร้อนๆไอทวนๆอยู่ อุ้ยนัวครับ อาหารบ้านนอกบ้านนาเฮาแบบนี้แหละพี่น้อง สิไปอยู่ไสก็บ่ลืม เบิ่ง สดน้ำจักหน่อย นี่ นัวคักเลย กินแบบนี้ มันก็ยังได้ยินเสียงฝนอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งก่อน ซดน้ำก่อน บ่ได้ใส่น้ำเด้อพี่น้องเอ้ย นี่น้ำมันยังหลาย น้ำในปลาเด้ นี่ เป็นช่องน้อยๆ หากะเปิดใหม่พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ฝากสนับสนุนแหน่เด้อ ฝากสนับสนุนบ่าววันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักก็ได้ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ติชมเข้ามากันหลายๆเด้อพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็หากะเปิดช่องใหม่ ก็อาจสิเว้าผิดเว้าถูก ก็บ่ว่ากันเนาะ เฮียนฮู้ไป ค่อยๆเฮียนฮู้ไป เบิ่งท่าแล้วกินบ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ย มันหลาย ฝนตกรินในนี่ไปลัดปลาต้อนปลาหลีเนาะ โอ้ย คือสิคัก คือสิม่วน โอเคเนาะพี่น้องเนาะ คันซั่นเฮาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องของบ่าววันพี่น้อง คือเก่า ฝากคือเก่า คันผู้ใดมักคลิปของเฮากะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนับสนุนให้บ่าววันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอโตลาไปก่อน ส่ำนี้แหละพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ไปแล้ว สบายดี อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้อง